ถือว่าได้อยู่ โอ้โห มาทียกแผงไง สุดยอดไปเลยลูกพี่ ไหลนอกดีกว่านะไอ้เต้ารอบนี้นะคะ ได้มา217 บาท
คำเตือน คลิปนี้ทำเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้ทำตามโดยเด็ดขาด การพนันเป็นสิ่งผิดกฎหมาย อายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำนะคะ
สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับไอติมคนสวยคนเดิมอีกเช่นเคยนะเตงติมอยู่กันที่เกมกิเลนนั่นเองนะคะติมเล่นค่าย PG เล่นเว็บเมซี่บูเติมเครดิตไม่มีขั้นต่ำ1 บาทขึ้นไปก็ฝากกันเข้ามาได้เลยนะคะ ที่สำคัญไม่ต้องทำเทิร์นทุกคนมาเดี๋ยวติมให้ดูกลุ่มรีวิวเกมแตกของติมด้านขวามือนะตัวเองในนี้ยังมีสมาชิกกว่า600 คนนะคะมีเฮียบอยพี่แคลลี่มีไอติมแล้วก็มี user มากมายอีกหลายคนนะเต็งเวลาใครแตกเกมไหนคะก็จะส่งกันเข้ามาในกลุ่มแบบนี้นะคะใครอยากเข้ามาดูรีวิวนะคะจิ้มมาได้เลยนะลิงก์อยู่ข้างล่างคอมเมนต์นะทุกคนเข้ามาร่วมกิจกรรมเครดิตแจกฟรีกันได้นะไอ้เต้ามาเดี๋ยวติมขออนุญาตไปเล่นเกมดีกว่าเนี่ยขอลองตามหน่อยกิเลนเนี่ยวันนี้มาดีมากๆเลยเต้ามาเราขออนุญาตมาเล่นเกมเด้อติมมีทุน 1,000 บาทนะคะทุน 1,000 บาทติมขอเล่นสัก bet 10 bet 10ไป50หมุนไปเราเอา scatter ดีกว่า เพราะว่ารอบที่แล้วซื้อก็สู้ชีวิตซะเหลือเกิน โอ้โห10มาครึ่งแผงโบไปอาเจไหลต่อเจมาดิโอ้ยตายกูลุ้นเว้ย scatter นี่ไงเข้าฟรี สุดยอด ชื่นใจเลยตัวเองมาขอหนักๆเลยขอปังๆเลย มาค่ะตัวเองเข้าฟรี bet 10นะต้าเดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะคะว่าเข้าฟรีนี้มันจะจ่ายให้ติมเท่าไหร่เนาะ โอ้โห12หมุนคูณ11คูณ1 <laughs> คูณ11ไหนก่อน ความเอ๋อเนาะ มาต่อดีคูณ10โอ้ยอีก9หมุน โบไปครึ่งแผงเคไหลต่อแถว3เคแถว3โอ้โหสุดยอด คูณ4อุ้ยตัวคูณนี่ไหลเข้าเรื่อยๆเลยเต้า หัวมังกรแถว3มาเอไหลต่อ โอ้เอไม่ไหลต่อตัวเอง คูณ6นะคะเหลืออีก9หมุนนะทุกคนตอนนี้เราได้มา121 บาทนะ scatter ให้อีก1ตัว บวกให้อีก1ตัวเป็นไง เคไหลต่อ โอ้โหเคไม่ไหลต่อ มาเพียบเลย <coughs> คูณ7ตอนนี้บวกเข้าเรื่อยๆเลยต้าอุ้ยคูณ8มาเหลืออีก7หมุนสุดท้าย ได้มา64บาทตัวเองมาอีก5หมุนอุ้ยไหลต่ออีกแล้วโบ๊ะถุงทองถุงทองแถวสองอุ้ย ไอถุงทอง มา3หมุนสุดท้าย รอบนี้นะคะคูณ10นะตัวเองไหลไปเลยดิลูกพี่ โอ้โหดูหัวมังกรมาแค่ตัวเดียว ไอ้เต้า บอไปครึ่งแหวงอุ้ยตัวเองเข้าฟรีได้มา700กว่าบาทนี่ถือว่าเอาเรื่องอยู่เด้อ รอบนี้นะคะได้มา282บาทนั่นเอง ดูคอยดูดิหมุนสุดท้ายมันหมุนของติมทิ้งแน่ๆอุ้ยไม่หมุนทิ้งว่า อะไรต่อดูคูณ15โหตัวเองเข้าฟรีได้มา936บาท เอ้ยได้มา876บาท50สตางค์ เอ้ยถือว่าได้อยู่ โอ้โหมาทียกแผงไงสุดยอดไปเลยลูกพี่ไหลนอกดีกว่านะไอ้เต้ารอบนี้นะคะได้มา217บาท ไหลนอกเดือดกว่า <coughs> แม่ไหลนอกเดือดกว่าโหหมุนทิ้งเลย หมุนทิ้งตาแตกเลย โบ๊ะไปนี่ไงผักกาดเอาเรื่องจัดโอ้โหไหลต่อสนั่นอู้ยดอกนี้วายแถว3นี่ไง สุดยอดไปเลยลูกพี่ รอบนี้นะคะได้มา1,258บาทไง ไม่ซื้อแล้วนะตัวเองวันนี้ไหลนอกไปยาวๆถูดูโบ๊ะอุ้ยหัวมังกรแถว2แล้วมาคู่ด้วยนะ เคไหลต่อเค โอเคนี่ไงโอเคไปเลยโอ้โหเป็นไงผักกาด โอ้ตัวเองวันนี้ผักกาดมาโคตรสวยเลยรอบนี้นะคะได้มา219บาทไม่ตามไม่ได้แล้วนะไอ้เต้ารีบไปตำกันเด้อดูดิ ไหลไม่พักเลยวันนี้กิเลนโคตรดุ ดุดันไม่เกรงใจใครต้องกิเลนเด้อ เคละอู้เคไม่เข้า โอ้โหไม่มีตัวไหล ไหลต่อให้กูหน่อยเหอะเนี่ยโบ๊ะไปเอ้ย วายแถว2มาดีนี่ไงมาครึ่งแผงแถว3เบิ้ลไปโอ้โหสุดยอด สุดยอดไปเลยลูกพี่ โอ้นึกว่า scatter จะเข้าให้อีกนะไอ้เต้ารอบนี้นะคะได้มา253บาท50สตางค์มา16หมุนสุดท้าย เคมาอีกแล้วครึ่งแผง โอ้ยังเดือด โอ้โหแล้วผักกาดไม่ไหลต่อตอนแรกติมเรียกผักกาดว่าอะไรไหมกะหล่ำปี อุ๊ยไม่แล้วโบ๊ะนี่ไงอย่างสวยตัวแพงเข้าสนั่น รอบนี้นะคะได้มา369บาท ติดใจวายคู่นี่แหละมาเหลืออีก10หมุนโบ๊ะไปครึ่งแผงมังกรมาอีกแล้วโอ้เข้าสนั่น เกินปุยมุย เป็นไงอย่างเดือดเลยเต้ารอบนี้นะคะได้มา301บาท50สตางค์มาอีก10หมุนสุดท้ายนะคะเดี๋ยวติมจะลองเล่นเบ็ดยี่นะ เอไหลต่อเอโบไปเอมาเต็มคาราเบลโอ้โหชื่นใจจัด10ไหลต่อ10แถว2 10แถว2นี่ไง รอบนี้นะคะได้มา275บาท50สตางค์นะ มาอีก7หมุนสุดท้าย โอ้โหหัวมังกรเอไหลต่อเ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 อ้ย สุดยอดไปเลยลูกพี่ เอาเดือดเดือดอย่างงี้นะหูชอบจัดเลยกิเลน มาเดี๋ยวติมจะขอลองเล่นเบ็ดยี่นะคะ เบ็ดยี่สัก10หมุนนะเดี๋ยวติมจะลองกดซื้อเบ็ดยี่ไปไอเบ็ดยี่ขอไหลสวยๆ นี่ไงมาครึ่งแผงโอ้โหเคมาเต็มคาราเบลเยโดเอาเรื่อง สุดยอด โอ้โหเดือดจัดเลยเต้ารอบนี้นะคะได้มา715บาทมาอีก8หมุนสุดท้าย เหลืออีก4หมุนทุกคน ขอเต็มแผง โอ้โหเหรียญแถว2โว้ไหลต่อ มา ซื้อไป ขอลองกดซื้อหน่อย เราได้กี่หมุนนะได้8หมุนคูณ2ลุยไปเลยจ้าลูกเป้โอ้ยวันนี้กิเลนมาอย่างเดือดเลย โอ้โห6หมุนสุดท้ายแล้วคูณเพิ่งถึง5โอ้โหสู้ใจหายเลยตอนเนี้ย10ไหลต่อ โอ้โห10แถว3โอ้ยหาว นะคูณ13เต็งเหลืออีก2หมุนรอดไหม หัวมังกรแถวนี้โบเอ้ยสุดยอดนี่ไง หวานเจี๊ยบเลย รอบนี้นะคะได้มา 7,116 บาทเป็นไงหาวทีเดียวเข้าเลย เกี่ยวกันว่าไม่เกี่ยวเนาะ อุ้ยถุงทองถุงทองแถว2โอ้โหถุงทองแถว2ไม่เข้า เฮ้ยหมุนทิ้งอีกโอ้ยตัวเอง แต่ถือว่าปังอยู่นะเต้าซื้อเบ็ดยี่ได้มา 7,431 บาทนะคะใครอยากปังตามติมแบบนี้นะคะจิ้มมาได้เลยนะลิงก์อยู่ข้างล่างคอมเมนต์นะทุกคนวันนี้กิเลนมาดีมากๆรีบไปตามกันนะตัวเอง ใครเข้ามาแล้วฝากกดคอมเมนต์ช่องไอติมกันด้วยนะตัวเองกดติดตามด้วยนะคะเข้ามาร่วมกิจกรรมเครดิตแจกฟรีกันได้เด้อค่ะยุทธใหม่ติมแจกทุกวันแน่นอนนะต้ามาเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะจ๊ะบ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะ
ดูคลิปแคทลี่จบแล้ว อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกิ๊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 งจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนในคลิปถัดไปนะคะ